สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮามากินปลาอยู่หนอง
เห็นบ่
ห่มข้อคือเก่าพี่น้อง อยู่ห่มข้อเด้อมื้อนี้เด้อ อยู่ห่มข้อเฮาคือเก่า ห่มข้อบ่ใหญ่ดอก ห่มข้อน้อย
เอาบ่ยกโป้บ่เอา
แม่นแล้วนะ
นั่น ข้าวสาร
ซุมอ้ายเพิ่นมาชวนตึกแหเนาะพี่น้องเนาะ ตึกแหกินปลาอยู่หนอง ก็เลยจัดให้เพิ่นจักบาท เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะว่าเฮ็ดหยังกินแหน่เนาะ ซุมอ้ายเพิ่นมากินปลาในหนองเด้อพี่น้องเด้อ
ไลฟ์สดบ่เอ้ย
อัดคลิป อัดคลิป
อย่าเข้าลง
ถ่ายพี่น้องบ้านเฮาเบิ่ง
แต่งสายจูดว่า
อ้ายเพิ่นมากินปลาเนาะอยู่หนอง เพิ่นมาชวนก็เลยจัดให้เพิ่นจักบาทจักใด เขาหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามีบ้านนั้น
เจ็ดแปดคนได้แหละ
คดีนักมาอยู่
อ้ายเสือแมวเพิ่นกำลังต้มมัน ต้มหยังเฮ้ย แมว
ยำหัวปลา
สบายดีเฮ้ย สบายดีกล้องหน่อยจักบาท
เออ อยู่ดีมีแฮงเด้อ กำลังสิสด ซิมเบิ่งอันนี่แหละ ซิมต้มหัวปลาเบิ่ง
เพลงดังยังก็
ต้องสดเบิ่ง สวัสดีพี่น้องเอ้ย สุผู้สุคนเด้อ ให้รับชมอีกต่อไปเด้อ คลิปหน้า คลิปต่อไปก็รับชมคือเก่า อุจจาระปลาก็มีเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังลง
บ่แม่นอุจจาระปลา คือว่าเพี้ยปลา ก็ได้มาเอาแดงแล้วยังว่าอยู่ คันว่าขี้เราบ่เป็นตะกิน
คันว่าบ่แม่นเกิดได้ ตื่นเถิดหนุ่มลาว อย่าดมกองกาว 3K นั่น โอ้ย
ทำเฮ ย้อนข่าว 3K บ่ค่อยดีนะบ่
ย้อนกาว 3K อันเสียท่า โอ้ย
คนละอย่าง
ว้า
อ้ายเพิ่นเป็นหมอลำเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เสียอนาคต เสียบทเรียน เสียการศึกษา ชาลาวสิบ่ก้าวหน้า ถ้าเฮาเป็นบ้า ดมกาว 3K
คักแล้วเพิ่นได้ร้อง
ยากกันแล้วก็เสือขาวนะไม่นะ
สังคมบ้านเฮา ตุ้มสาวเตรียมตัวไว้พร้อม อย่ากลายเป็นหนุ่มกับปั้นหอม สิ่งของปลอมนั่นบ่ค่อยดี นั่น
เอาให้จบ เอาให้จบ
ถ้าเป็นเขาเป็นครูสลาเขาจะบอกว่า เวลาขึ้นขึ้นสุด เวลาลงลงถึงอะนะ
สองเพลงมา เตือนลูกน้องด้วยความหวังดี สาวหนุ่มสุภาพสตรี ถ้าเป็นแบบนี้รับรองเสียคนนะ
เอาให้จบ เอาให้จบเพลงนี้นะ
ตื่นเถิดหนุ่มลาว อย่าดื่มปองกาว 3K เดี๋ยวพานึกคิดทั้งที ย้อนกาว 3K เสียทาม เสียอนาคต เสียบทเรียน เสียการศึกษา ชาลาวสิบ่ก้าวหน้า ถ้าเฮาเป็นบ้า ดมกาว 3K แจ๊ะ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 
มีดนตรีอีก ม่วน ม่วน ม่วน
บ่แล้ว สัญลักษณ์แบบ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย คันอ้ายเพิ่นมาหาแล้วม่วนโลด
ปั่นข้าวน่ะนอนตายอยู่นาเพิ่นน่ะ
เออ
นอนนำกันหมดคืนสอดแจ้งร้องแต่เพลงอันนี้
สอดแจ้ง
อันเพลงอันพอจะจื่อได้อัน พ่อเฒ่าบ่ดีไล่มันหนีไปอยู่เฮือนใหม่ ส่วนลูกเขยอยู่เฮือนต่อไปน่ะ ข้อยคักท่อนฮุกนี่คัก
เอ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา เป็นและผู้บังคับ เทวดาสั่งให้ฝนตกมา น้ำเต็มทุ่งนา กบเขียดมันฮ้อง สั่งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไปตักขี้ยางมาห่อกระบอง กบเขียดมันฮ้องดังก้องไปทั่วทุ่งนา บริการพ่อเฒ่าทำงานบ่รอดนาที พ่อเฒ่าบ่ดีสั่งมาหนีไปปลุกเฮือนใหม่ ส่วนลูกเขยอยู่เฮือนอีกต่อไป เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ต้มใส่ชา กินสบาย
ครับ
ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย
อันถืกอยู่ได้เนาะ อันพ่อเฒ่าเฮ็ดเวียกบ่รอดหน้าที่หั้นนะ คักแฮงอยู่ได้
ไผสิมาเถียงเฮาก็อย่า อันต้มใส่ชานี่ เขาเฮ็ดโลด แฮงจังสารนี่
นี่บ่ ฮะ ตัวนั้นน่ะแป้แล้ว แล้วตัวนั้นซ่านะ บาดนี้ยังพ่อเฒ่าบ่รอดหน้าที่นี่หมายความว่าแนวใด
เอาก็บ่รอดหน้าที่นั่นแหละ แต่ว่ามันแม่เฒ่าจะมาหาลูกเขยนะ
โอ้ สัมภาษณ์ตัวนี้บ่เฮ้ย
ความหมายน่ะ แม่พ่อเฒ่าบ่รอดหน้าที่น่ะ แม่เฒ่าแล้วหงุดหงิด เขาสิฮ้ายผัวก็
เออ ให้แต่งเว้าซะ
เขาสิฮ้ายผัว บัดผัวแฮงก็สิไปไกลหั้นนะ เออ แล้วมาลงแต่ลูกเขย
ให้แต่งเว้าซะ
แล้วลูกเขยอยากฮ้ายแฮงไปนำพ่อเฒ่านี่แหละ เออ ไล่ไปปลุกเฮือนใหม่ซะ ไปยังสอน
เฮาสิแปลแต่เรื่องอันกฎหมายน่ะนะ กฎหมายซาน่ะมันผิด เฮาสิแปลตัวนั้น เฮาสิสรุปตัวนั้น
บ่ เรื่องกฎหมายซานะ
อันตัวนี้นะให้แป้ง ให้แป้ง
พ่อเฒ่าน่ะเฮ็ดบ่รอดหน้าที่ แม่เฒ่าคันสิฮ้ายพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าแฮงก็สิไปอยู่ที่บ่แดนน่ะนะ ลูกเขยจะฮ้ายพ่อเฒ่า ไล่ไปปลุกเฮือนอยู่ ไปให้อยู่ต่างหากกับแม่เฒ่านะ คือในใจหั้นนะ
ม่วนนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มันจะสิมีเวลาแบบ
แต่งตัวนี้
นะนะ
อันตัวมัน
ก็เพิ่นมากินปลาแล้วให้เพิ่นกินโลด ข้อยนะ เห็นเพิ่นม่วนก็ม่วนนำ
มันถืกเลยนะ อะไรก็ได้
โอ้ย เย็น
โอ้ย หมอน่ะพัดลอง
จ้ำปลาพี่น้อง ซอยจ้ำปลาเด้อ อ้ายแมวเพิ่นเฮ็ด ซอยจ้ำปลา
ยังบ่มุมลง มันใช่โลด มันบ่ถึงเด้
พอแล้ว ส้มมดแดงนะ
หมากม่วงมันบ่เข้า มดแดงบ่เข้า
อันนี้ต้มเนาะพี่น้อง
คันกับเพิ่นน่ะม่วน
อันนี้ต้มหัวปลา อันนี้ซอยจ้ำ อ้ายแมวเพิ่นเฮ็ดให้
ผู้อื่นน่ะ
บ่ได้
มีแต่เว้าเรื่องนักเลงน่ะ มันจะตี
เฮ็ดกินอยู่โฮมค้อคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ โฮมค้อเฮาก็โฮมใหญ่ เย็นสบาย เนี่ยเบิ่งเอาโฮมค้อเฮา หมากค้อก็มีเด้อ แต่บ่ทันใหญ่หมากค้อก็ดี
อย่าเฮ็ดเด้อ โดย โดย เด้อ อย่าเฮ็ด
แล้วจูดก็สิจูดถิ่มอีกหลังหนึ่งมัน
บ่ได้ บ่เฮ็ด กลึกแน่
เออ
ยากนำบ่าวบ่มีโกนนะ
ซอยอยู่บ่ ให้ซอยอยู่บ่
ยากนำบ่าวบ่มีโกน ซอยให้อ้ายแน่ ยากนำบ่าวบ่มีโกนนี่ สีนอนๆ เอ้ย อันใบแก้มตึกแต่นม สีนอนๆ เอ้ย นี่นะ ดีตัว
ใบแก้ม
คักแล้ว คักแล้ว
ซอยให้อ้ายแน่ ยากนำบ่าวบ่มีโกนนี่ ซอยให้อ้ายแน่
ฮะ ซอยบ่เป็นเฮา
ซอยบ่ถึง
นั่น
ซอยยื้อ ซอย
มันบางมีโกนเนี่ย ขาหม่องลงบ่มีได้เนาะ
นี่ เขาสิขึ้นต้นน่ะ สาวนางเอ้ย อ้ายนี่ยากนำบางบ่มีโกน สีโนนๆ เอ้ย นั่น สีโนนๆ เอ้ย อันใบแกะซ้อนแล้ว อ้ายบ่หนีได นั่น แม่นแต่ว่า อันนี้แหละ
ซอยจ้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ
โกนอันนี้แหละ โกนอัน
แซ่บๆ เด้อ
อันมีก้อนลำอีกหนึ่ง อ้ายยังสิแต่ง
อันนี้ต้มพี่น้อง
อ้ายยังสิแต่ง
อันนี้เดี๋ยวเอาไปต้ม เอาไปต้มให้แมว
อ้ายยังสิแต่ง
ต้มก่อนนะ
บ่มีโกนนี่
แต่งเด้อ แต่งมาเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเบิ่ง
ฮะ ให้ใช้แต่งนี่บ่
บ่แต่งรถ
ยากนะบ่าวบ่มีโกนไหน บ่มีโกนนี่คือบ่มีคู่ซ้อน ว่านอนเลี้ยว อันนอนแรงไอ้ นั่น เขาว่าเป็นแป้นขูดปึกนะ เออ มีบุยโกนนี่ สาวนางเอ้ย นั่น อ้ายนี่ เดี๋ยว อ้ายนี่นอนเดียวแหง นอนแรงอ้ายบ่เกี่ยวนางเอ้ย ยากนำบางบ่มีโกนเลย สีโนนๆ เลย อันใบแก้มถึกแต่นมหนานวลเนื้อเอ้ย นั่น
คักอะไรยังวะ อันจะว่าปีนั้นมักอันรถมาปั่นข้าวเพิ่นน่ะเนาะ
โอ้ย นี่บ่
รถเพ่บัดนี้
นี่บ่แจ้งไหน
ฝนตก
เจ้าแจ้งแล้วข่อย
เพิ่นแจ้งโคโลกับเพิ่นนี่บ่ได้หนีปากัน
บ่ได้หนีได้ ถิ่มบ่ถิ่มไม้บ่ได้แต่งนี่แม่น
กินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็แม่เฒ่ายังหอกบอกนะ ลงเลยเด้นี่
อ้ายเสือแมวเพิ่นก็อิ่มแล้วเนาะ อ้ายเสือแมวเพิ่นนะ
สวัสดีพี่น้อง
เออ ลาพี่น้องเพิ่นเด้อเฮ้ยเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ อยู่ดีมีแฮง
คนได้รับชมคลิปต่อไป อุจจาระปลามีส่ำนี้แหละ
เออ
กิน รับประทานอาหารไป
รับประทานอาหารกันหลายอย่างอยู่
เออ ตักเลยบัดเนาะ
มีคันส้มปลาแน่ อุจจาระปลาแน่
กบเขียด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ ลาคลิปเพิ่นนะ
ลาคลิปไป อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงสู่คน
อยู่ดีมีแฮงพี่น้องปองปาย อยู่ดีมีแฮงเบิด เฒ่าตานาย
ผู้ใดติดตามแล้วก็ให้ร่ำให้รวย
ติดตามต่อไป ร่ำรวยมื้อหน้า โดย ใจหลาย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดี